ตุ้ย อันเป็นจั่งใดเกาะ อันที่ว่ารถลงคลองเป็นจั่งใดเกาะ
โอ้ย มันเป็นขี่ไปดีๆคือจังมันมีมีมาเอิ้นลงมานี้ดึงลงไหม
คือแม่ยิงมาเอิ้น
อืม
ลงมานี่
เออแต่ว่าหักขึ้นทางซ้ายก็บ่ขึ้นรถ
ไปแลงแงงเลย
เป็นไงรถเพิ่นเหมือนไหม
ลงคลองเลย
มองหันมองลึกๆนั่นล่ะ
อืม เป็นคือจั่งคนมาเอิ้น
แม่นที่ดึงดึงแขนปูนี่ล่ะ
คือจั่งเขาเจ้าดึงแขนลงเลยบ่พ่อ
แม่น
เอ้า มาสร้างว่าแท้เนาะ มื้อ มื้อนั้นประมาณจักทุ่มฮึ
ทุ่มทุ่มกว่าๆนี่เนาะ
ทุ่มกว่ากว่านี่ติ
อืมมันดึกดิ
คือว่าลงหลายรอบแล้วหม้องนี้
มองนี่สองรอบเหรอ
เป็นคือจั่ง อั่น เป็นคือจั่ง อั่น มีคนมาเอิ้นนี่ล่ะว่าติ
แม่น
แต่ว่าได้ยินคักคักเลยบ่
อย่างงี้นี่ปู่บ่ได้เมาเนาะ
บ่ ได้ยินว่า
จังว่าลงมานี้ว่าซั่นนั่นน่ะ จังปูปูเอาปูลงทางนี้บ่ปูหักหักรถมาที่หักทางซ้าย แม่นล่ะ
อยากหักรถคืนก็บ่คืนให้
แม่น
อืม ใส่ลงมานี่เลยล่ะว่าติ
เออ หม้องนี้ลงลงสามเที่ยวนี่คนแล้วดิ
เป็นเสียงแม่ยิงบ่
แม่นเสียงมันยิง
พ่อ พ่อ พ่อคิดว่าเป็นจั่งใดเขาเจ้าคือว่าผีเฮี้ยนคักแท้อยู่แถวนี้
จักแล้วล่ะผู้ก็มาจะเกิดปานนี้ก็บ่เห็นเที่ยสิเนาะ
อืม พึ่งมารู้จักเนาะ พึ่งมาเห็นเนาะ
แม่น แม่นอืมแต่กี้ก็บ่เห็นจักเที่ยหรอกเขาก็
บัดนี้ อั่น คือว่าว่าทะเบียนรถอิหยังคือว่าสิ อั่น มั่นใจทะเบียนรถให้ ได้ยินแต่ว่าซื้อเอาแหน่เด้อเลขทะเบียนรถว่าติ
เออห้าเก้าเก้านี่ล่ะ
สองเก้าเก้าเก้า
แม่นอืม
อืม สามตัว อั่น สามตัว อั่น เก้าเก้าสองก็ได้เนาะ
อืม
หรือว่าเก้าเก้า หรือว่าสองเก้าเก้าสอง
แม่น <coughs>
ว่าบ่เคยเห็นคือกันเนาะ บ่เคยได้ยิน ได้ยินตั้งแต่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังผู้เฒ่าว่า อยู่แถวนี้มัน อั่น แต่กี้เป็นทางขี้ ขี้โพเนาะ
มาทางขี้โพหม้องนี้ก็ขี้โพนี่
อืม
ไปหั้นก็ขี้โพอันนั้นน่ะ
อืม
อืม
นี่ อั่น เขาเจ้าว่าผีหลาย แถวนี้ว่าซั้น ได้ยินคนเว้ากันหลายคนอยู่ เขาเจ้าถามว่า อั่น เจ๊ตู่นอนอยู่นี่ อั่น อั่น เห็นผีจักเที่ยบ่ ได้ยินเขาเจ้าว่าบ่เห็นอิหยังจักเที่ยเว้าซะพ่อตุ้ย
มันก็มี
มี
มีปูเวทเรา
อืม มันมีปู่เวสคือว่านั่นล่ะ
แม่นนั่นล่ะ
ปู่เวสเลาบ่ให้มาใกล้มากายเนาะ แต่ว่าตั้งแต่ตอนมาอยู่ใหม่ใหม่นั่นฝัน
เออ
ฝันว่าเหลียวไปโซนทางนั้นเห็นเรือนเรือนไทยหลังบักใหญ่ว่าแม่นเรือนผู้ใด
ไม่ฝันติ
เออ มาปลุก มาปลุกเรือนไว้แต่เหิง มื้อ อั่น ซุมื้อคือบ่เห็นว่าในความฝันนะ
โอ้
บัดนี้พ่อตุ้ยมาว่าพ่อตุ้ย อั่น อั่น เห็นแม่ยิง อั่น ดึงลง อั่น คลองนี่แฮ่งคิดว่าบ่แม่นเรือนเขาเจ้าอยู่หม้องหั้นบ่ซั้นเดะ คิดว่า มันตรงกันข้ามกับหน้าบ้านเพิ่นเลยเดะหม้องหั้นน่ะ
แม่นหม้องนั้นความนี่ล่ะ
จ้า ตรงกันข้ามกับหน้าบ้านเพิ่นเลย
อืม
บัดนี้พ่อตุ้ยซื้อลอตเตอรี่ตัวใดเกาะ
ซื้อไว้หั้น ห่วยลืมจนตัวนี้โอ้ยสูมันมีอยู่มันมีเก่าอยู่
ห้าเอ้ยศูนย์พ่อซื้อศูนย์เก้าห้า
เออเออ
ลูกนั่นซื้อเก้าห้าศูนย์กลับกัน
เออเออ นั่นแหละซื้อ
ทะเบียนรถฝากพี่น้องเพิ่นซื้อบ่ทะเบียนรถ
อืมลองเบิ่งตีครับนั่นเนาะ
แม่นหาเทียมันได้
เออ
ตัวใดก่อนล่ะ
สองเก้าเก้าเก้า
สองเก้าเก้าเก้า
เออ
เก้าสามตัวรถทะเบียนรถมีสี่ตัวสองเก้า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 พี่น้องหรือว่าพี่น้องเอาไปตัดเอาก็ได้เนาะตามที่ขึ้นให้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งย่างชมเบิ่งหม่องที่ว่าพุ่นบ่พ่อโค้งพุ่นบ่
อืมโค้งมึงนี่เห็นบอก
หม่องนี่บ่หม่องเพิ่นย่างไปนี่บ่
เออเออมองเอาสวยงานมึงว่ากูนั่นแหละอืม
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นย่างไปเบิ่งกันเด้อพ่อนั่งอยู่เฮียนนี่เด้อ
เออ
เอาไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเพิ่นก็เขาเจ้าก็เว้ากันหลายคนอยู่เขาเจ้าก็ถามเจ๊ตู่อยู่ เจ๊ตู่อั่นเจ้ามาอยู่นี่เจ้าเห็นผีจักเที่ยบ่ว่าซั่นว่าหม่องที่หม่องนี้อั่นที่หม่องอั่นที่ที่ต้นตาลใหญ่นี่แต่อั่นเขาเจ้าเอาอั่นคนมาฝังไว้เป็นกระดูกเขาเจ้าเว้ามาดอกว่าแต่ว่าอันนี้คือเจ๊ตู่บ่เห็นเพราะว่ามาอยู่นี่แล้วก็คือยังบ่เห็นอีหยังเลยจังซี่นะเพราะว่าก็คือเฮามีปู่เวทหรือเปล่าก็บ่ฮู้จักแต่ว่าตอนนี้คือว่าเจ๊ตู่สิพาไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงเจ๊ตู่สิพามาจุดธูปขอพี่น้องพิมพ์รอไว้เด้อมาจุดธูปขอเอาเลยเพราะว่าเป็นผีแม่ยิ่งว่าซั่นว่าดึงดึงพ่อตุ๋ยลงดึงพ่อตุ๋ยลงคลองนี่เราขี่รถมานี่แล้วว่าปู่ก็บ่ได้เมาเนาะว่าซั่นว่านั่นแนวปู่บ่ได้เมาเนาะปู่ก็ได้สติหมดซุอย่างซุแนวแล้วก็ก็ขี่มาดีๆประมาณทุ่มทุ่มทุ่มหนึ่งว่าซั่นประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่าทุ่มกว่าๆไปแน่นี่ล่ะว่าซั่นอันจังได๋ล่ะว่าอั่นแต่ว่าช่วงช่วงที่เจ๊ตู่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะเจ๊ตู่เคยเฮ็ดคลิปอยู่เด้ยืนอยู่หั่นในความฝันเนาะเหลียวมานี่มองเถียงหน้าเถียงนี่นี่มองเดินนี่ล่ะเดินที่ว่าเฮาเหลียวเห็นอยู่นี่นี่นี่เดินนี่จะเป็นเฮียนหลังบักใหญ่เลยเด้พี่น้องเป็นเฮียนไม้เฮียนไม้เฮียนเก่าสมัยโบราณแหมปลูกไว้แต่โดนแล้วหลังบักใหญ่เลยเจ๊ตู่เลยว่าป้าผู้ใดมาปลูกไว้ก็ทันหันคักแน่แต่เฮียนอยู่นี่ว่าซั่นว่าบัดนี้ก็มามาคิดเบิ่งแล้วโอ้มันก็ตรงกันกับหน้าบ้านหม่องพ่อตุ๋ยเราลดลงพ่อตุ๋ยนี่เราเป็นคนนอนนาโดยตรงเด้เราสิกลับหน้าเล่ากลับเฮียนเล่าพุ่นหลังพุ่นเลยไป นี่หมองนี้ละหมองเกตู่ฝันเห็นเฮียนเพราะว่าเลี้ยวมาตั้งเลี้ยวมาตั้งแต่พุ่น เลี้ยวมาแต่พุ่น มันสิเห็นพอดีเลยนี่นี่มันสิเห็น หลังบักยางใหญ่จ้ะ บัดนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ฟังหมดแล้วแล้วกับผู้เฒ่าเนาะ รถก็จักสิซ่อมหมดหลายบันไดบุ เบิ่งทรง อ๋ออยู่นี่เพิ่น มีไฟฟ้าพร้อมนี่ล่ะหม้องนี้ล่ะ ฝันเห็น บัดนี้เพิ่นใครตัวเพิ่นบ่ลงทางน้ำนี่เนาะ คันแม่นลงทางน้ำนี่เสร็จเลย
ว่าก็ลงสารตายเพี้ยนแล้วไม่ผู้เห็น
<laughs> ใส่ล่ะหม้องนี้บ่
บนแจพุ่นบุญ
ใส่แกใด
แจได้ว่าคุณท่อหมองท่อว่าซั่น
อันก้นท่อก็สิพี่แล้ว
พุ่นละ
ไปซ่อม
เห็นแต่ว่าเปิ้นไปหายามมื้อเช้า
นี่ล่ะนี่ล่ะนั่งอยู่เฮียนล่ะโอ้นี่นี่นี่มุนมุนเนี่ย
โอ้แม่น
ได้ยินตั้งแต่จานโกนพากันมาแม่นอุ้ยหัวสูบลงท่อเลยว่าซั่น
เอ้ยแต่มันลงน้ำ
คันแม่นใส่พุ่นละตายเลย
ลงน้ำมันกินบ่ได้แล้ว
แต่ว่า ตอนลูกมาอยู่ใหม่ๆเนาะ ลูกนอนอยู่หั่น ตอนนั้นบ่ทันเอาปูเวทมา ฝันเครื่องเหลียวมาทางนี้เห็นเฮียนหลังบักใหญ่เลยเด้เฮียนนั่นเว้าออกคลิปให้เพิ่นฟังอยู่ ตรงกันขามเลยพี่น้องตรงกันขามเลยหมองนี่หมองที่เกตู่เคยฝัน แล้วว่าสองเที่ยแล้วตั้งแต่แม่ยิ่งเอิ้น
มีเจ้าที่เจ้าหยังอยู่ละอยู่นี่มันเป็น แจนี่ล่ะ
นี่นี่นี่พ่อหมุนอภับเลย
อยู่นี่
ใครตัวเรา หกคนมาเอาขึ้นรถนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อันเอาไปไว้ร้านสร้างเขาอันเขาเป้งน้ำมันเครื่องออกคือกันล่ะกับน้ำกาแฟ
เออน้ำสิเข้าเนาะ
ห้วยคันน้ำเลิกแน่นี่เฮาบ่เห็นเลยดิเพราะว่ามันกลางคืนเนาะ
เรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นแล้ว
ประมาณ ประมาณเกือบสองทุ่มนั่นแหล้ว แล้วว่าแล้วยางไปบอกหนาวซะหนาวหนาวหนาวว่าซั่นอีหยัง ไปว่าหั่นไปไปอันอีหยังไปหาปลามาบอกพ่อตาว่าซั่นบอกอันเด็กน้อยเขาถาม รถพ่อตาตกน้ำว่าซั่นว่า จานโก้มาพวกจานโก้พวกนั้นมาอันสูบลงท่อเลยดิหัวรถน่ะ
เออ
สามเทียวางซั่นล่ะ แต่ว่าป้ายทะเบียนนั่นป้ายทะเบียนนั่นโดขึ้นซื้อเลขซื้อเลขทะเบียนรถเด้อล่ะว่าซั่น สองเก้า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 เพิ่นยังว่าอีกเสยอยู่เนาะขนาดรถลง
คือจะเรียกเสืออยู่ที่
เออ ขนาดรถลงยังสิซื้อเลขทะเบียนรถเสยอยู่ โอ้ยตอนนาย จ้า นั่นล่ะนั่นล่ะนั่งอยู่เฮียนนั่นล่ะพ่อ นี่ล่ะพี่น้อง เกตูก็ คืออั่น พ่อตาน่ะ แล้วล่ะว่าลิ มันก็บ่สมควรที่สิลงทางนี้ดิเนาะ พ่อซอย พ่อว่าบ่บ่น่าสิไปพุ่นดิเนาะหม่องทางลงเนาะเพราะว่ามันเข้าโค้งจังซี่แหม แม่นแทนที่สิลูไปพุ่นแหมจังได๋ยังหักมานี่แหมเพราะว่าเข้าโค้งมานี่ ถ้ารถเสียหลักนี่คือมันสิลูโค้งดิเนาะ นั่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงสิมาจุดธูปขอเพิ่นอยู่สงสัยอยู่นี่ละ บอกกล่าวบอกกล่าวเพิ่นขอโชคขอหมานตัวมาอยู่นี่ เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อป้ายทะเบียนรถเพิ่นสองเก้าเก้าเก้า หรือว่าสองเก้าเก้าสองหรือว่าเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะเอา จังใดกะรวยๆปังๆค่ะมื้อนี้ละเจ๊ตู่สิไปเบิ่งรถให้เพิ่นน่ะรถอยู่ร้านซ่อม ค่ะ